เอานี่ฉันมีขนมมาให้เอาไปแบ่งกันกินนะ
ฮะ
ไหน
ไหนล่ะ
หืม
โอ้ย อืมเยอะแยะไปหม้ดเลย
โอ ขนมอะไรเนี่ยแบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
อืมใช่เพราะเราอ่ะไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืมดีดีเอามาอีกก็ดีนะอืม
อืม อืม
อืม
อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆ
อืมอร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีก
อืมโอ้ย โอ้ย
อืม
พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากิน
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อฉันน่ะชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปีย
อืมเธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอกฉันไปละ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแตงโม
หืม
อ่ะนี่ฉันให้เธอ